ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อมรอีกครั้งหนึ่งฮะทีแรกว่าจะมาร้องเพลงใช่ไหม
ครับ เผอิญนักดนตรียังไม่พร้อม นะกลัวน้องกิตเหนื่อยนะครับก็เลยคิดว่ามาคุยกันก่อนนะครับ
<laughs> ครับ ก่อนที่จะคุยเรื่องราวนี่
ครับ ครับ
วันนี้ <laughs> รายจ่ายคปท.ไม่พอ
อะไรนะครับ
รายจ่ายของคปท.ไม่พอ
อ๋อครับ
ให้พี่มร
เห็นในรายกลุ่มคณะทำงานนะครับ
หน่อย
น้องมิ้นรายงานบอกว่าวันนี้ทั้งวัน ได้เงินโอนเท่าไหร่นะ
คันแรก500
500ใช่ไหม <laughs> ผมนึกว่า 5,000 ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับคือเราก็สู้กันไป
ครับ
นะครับสู้กันไปตามวิถีของนักสู้
ครับ
มีมากเราก็ ใช้ประหยัดนะครับมีน้อยก็
ครับ
ไม่พอจ่ายก็ติดหนี้ไปก่อนนะครับ
ใช่ฮะ
ครับก็อยากจะย้ำเตือนนิดนึงครับว่าสิ่งที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยน้องกิตเราทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนนะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่อย่างที่น้องกิตพูดมาว่า
ครับ
วันนี้ปัญหาอธิปไตยนะครับของบ้านเราเนี่ยเป็นปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่
ครับ
จำเป็นอย่างนี้ที่ต้องรักษาเวทีนี้ไว้
ใช่ผมใช่ครับ
ครับ ครับ
ก็สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับเรื่องของเศรษฐกิจย่ำแย่อยู่แล้วไม่เป็นไร นะครับเอาผืนแผ่นดินนี้ก่อน
ครับ
นะผมคิดว่าพี่อมรก็คิดตรงกับผมนะ
ครับ
ถ้าคุณอนุทินเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนไทยจริง นะครับผมเชื่อว่าคุณอนุทินรักผืนแผ่นดินนี้เหมือนกับพวกเราที่มายืนอยู่ตรงนี้ที่มานั่งอยู่ตรงนี้และอีกหลายๆ คนทั่วประเทศ นะครับ สิ่งสำคัญ4 เดือนแรก ที่ต้องทำก็คือการจัดการแก้ปัญหาชายแดนโดยการยกเลิก MOU ปี 43 ปี 44 ทันที
ใช่ค่ะ
การเจรจา
ค่ะ
ไปเจรจาอะไรพี่มอน
ครับผม
ไปเจรจาผู้ก่อผู้อะไรเขาเรียกอะไรนะ ผู้ก่อการร้ายเหรอ
<laughs> แล้ว
สมเด็จฮุนเซนฮุนมาเน็ตอ่ะ
ครับ วันนี้น้องกฤษมีข้อมูลผมเพิ่งเข้าไปอ่านในข่าว
ครับ
ไม่รู้มีใครพูดถึงเรียงว่าเมื่อคืนนี้นะครับมีการประชุมกันดึกดื่นมากเลย
ครับ
นะครับ ก็เป็นการเปิดเผย ของรัฐมนตรีศรีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างกระทรวงต่างประเทศ บอกเมื่อคืนนี้ท่านอยู่ที่มาเลเซีย มีการประชุมวงเล็ก นะครับของการประชุมเรียกว่าที่สหรัฐอเมริกาเขาเป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่ระดับบูธนะฮะเป็นระดับคณะทำงาน ระหว่างไทยกัมพูชามาเล และก็สหรัฐอเมริกาเป็นการประชุม4ฝ่าย
แล้วก็ อเมริกา
ในการประชุมศรีหศักดิ์ พูดออกมาชัดเจนว่า
ว่า
จะเดินหน้าประชุม JBC ครับพี่น้อง โผล่มาหน่อยมันไม่ฟังเสียงประชาชนเลยนะครับเราบอกว่าวันนี้จะแก้ปัญหาชายแดนนะครับ
ครับ
รัฐบาล ต้องยกเลิก MOU และก่อนที่จะยกเลิกเนี่ยเงื่อนไขการประชุมใดๆเนี่ยต้องยุติไว้ก่อน นะครับ
ผมสงสัยอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
นะครับการไปประชุม ไทยกัมพูชา
มาเลย
มาเลเซีย
ครับ
และ สหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับ สามชาติร่วมมือกันคือกัมพูชามาเลเซียและก็อเมริกานี่เขามีผลประโยชน์กันนะ
ครับ
ในสามประเทศนี้ทำไม มาเลเซีย อันวาถึงต้องช่วย กัมพูชาช่วยสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเพราะมันมีผลประโยชน์ ด้วยกัน นะครับไปถามทักษิณชินวัตรดิ เพราะเขารู้จักกันก็เป็นเพื่อนกันสามคนนี้แหละ ใช่ไหมพี่มอน
ครับผม
นี่ผมพูดถูกไหม
ถูกครับ
ครับ
อันนี้เป็นเกมการเมืองที่อ่อนด้อยมากนะครับ ผมไม่โทษท่านศรีหศักดิ์นะครับเพราะว่าศรีหศักดิ์ก็พูดว่าการเดิน
ครับ
การไปประชุมครั้งนี้ ได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับผมคิดว่าหลังจากเราไปกระทรวงต่างประเทศเนี่ยคงต้องทบทวนท่าทีของเรากับรัฐบาลอนุทินแล้ว
ครับ
นะครับพี่น้อง
ถูกต้องฮะ
มันไม่ไหวอ่ะพี่น้องครับคือตอนนี้พี่น้องเกือบเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันไหมไม่มีนะครับมีแก่โครงการคนละครึ่งไอ้ซึ่งตรงนี้ก็ถอดแบบมานะครับมาดัดแปลงนิดหน่อยก็ยังไม่บรรลุยังไม่ได้เริ่มทำแต่งานด้านอื่นๆนะครับ
ครับ
พี่น้องเห็นไหมครับมีผลงานอะไรบ้างแล้ววันนี้พี่น้องเกษตรกร น้องกฤษ พี่น้องชาวสวนยางพี่น้อง ชาวทำมันสำปะหลังปลูกข้งปลูกข้าวปลูกข้าวโพดวันนี้เขาเดือดร้อนเขากำลังถามหาใครรู้ไหมฮะ
หาใครฮะ
รัฐมนตรีคนที่ตอนแรกสังคมยกยอปอปั้นเลยว่าเป็นคนนอกที่มีวิสัยทัศน์เป็นคนเก่งเป็นภาคเอกชนที่คนเก่ง
อ๋อกระทรวงพาณิชย์
ใช่แล้ววันนี้เธอทำอะไรอยู่
เดินตามอนุทิน
นอกจากเดินตามแล้วเธอเคยแสดงวิสัยทัศน์ไหมว่าหลังจากที่แถลงนโยบายที่สภาแล้ววันนี้เธอแสดงออกถึงแนวทางแก้ปัญหาของประเทศที่เป็นรูปธรรมหรือยัง
อันนี้ผมพูดเป็นกลางนะพี่มอน
ครับ
ผมว่า ถ้าท่าน ให้คุณสุภจีเนี่ย เป็นตัวของตัวเองผมว่าใช้ได้นะ
แล้วฮะ
แต่ว่าผมกลัวว่าคุณสุภจีก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ถูกครอบจากนักการเมืองอีกที
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็ลาออกไป
นักการเมืองไม่เท่าไหร่แต่ว่าทุนเนี่ยสำคัญเลย
ใช่ถ้าน้องกฤษวิเคราะห์มาอย่างนั้นมันเป็นไปได้
ครับ
เพื่อไม่ให้เสียศักดิ์ศรีคุณสุภจีและนามสกุลของท่านเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้ามันมีอะไรกดดันท่านไม่ให้ทำงาน ที่เป็นตัวของตัวเองลาออกไปเลยใช่ไหมครับพี่น้อง
ถูกฮะ
จะเข้ามาแล้วก็อยู่ภายใต้การกดดันแล้วก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยอย่าอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆนักการเมืองเนี่ยมัน ผมชอบใช้คำนี้ผมชอบใช้ภาษาจีนเนี่ยแปะเอี่ยเนี่ยมันเหมือนกันนะครับวันนี้ชัดเจนแล้วครับว่ารัฐบาลอนุทินพึ่งหวังอะไรไม่ได้ที่สำคัญเนี่ยเรื่องชายแดนเนี่ยนะครับวันนี้อนุทินไม่ขยับอะไรเลย โยนภาระให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการของกระทรวงต่างๆ
ครับ
ซึ่งวันนี้ท่านไม่แสดงความเป็นผู้นำเลย
ผมนี่เคยพูดบนเวทีแห่งนี้จำได้ไหม
ครับ
ก่อน ได้คุณอนุทินมาเป็น นายกรัฐมนตรีผมบอกว่า4 เดือนทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
อืม
4 เดือนของภูมิใจไทย
อืม
คือ จัดแจงผู้สมัคร และก็ ทำยังไงก็ได้ให้ได้เปรียบและตัวเองก็ยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ตัวเองเข้ามา
อืม
แค่นี้แหละแต่4 เดือนที่เราชี้บอกว่าให้คุณอนุทินทำเนี่ยพี่มอน
ครับ
นะครับคือเรื่องชายแดนเนี่ยเรื่องของ2เรื่องเนี่ยคือยกเลิก MOU ปี 43 ปี 44 เลย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปเจรจากับกัมพูชา
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องร้อนๆที่มาเพิ่มเติมมานิดนึงก็คือปราบคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์นะครับพวก สิ่งที่ผิดกฎหมายต่างๆฟอกเงินต่างๆคุณทำเลย
ครับ
นะครับแล้วประชาชนจะเห็นท่านเอง นี่ผมยังเป็นกลางนะ
ครับ
ที่จริงผมด่าแล้วนะแต่นี่ผมยังให้โอกาส
<laughs> ครับ
ยังมีก่อนวันที่ 20นะฮะคุณยกเลิกสิประกาศเลย ผมว่าทำได้นะ แต่ว่าไม่ทำเพราะอะไร
อืม
วันนี้เพราะมีนายทุนอยู่เบื้องหลังไง
ครับ
ที่ผมบอกว่าเราสู้กับ ระบบทักษิณมา 20 ปี วันนี้ระบบทักษิณอ่อนแอ นายทุนมันก็ส่งให้ทักษิณนั่นแหละแต่วันนี้นายทุนเนี่ยกลับมาเล่นเองเลยมาเดินบนกระดานเองเลยสั่งการเองเลยประเทศไทยเลยชิบหายผมบอกไว้นะครับวันนี้ทำไมต้องยังอยู่เวทีก็เพราะมีนายทุนหน้าเลือดนะที่กำลังทำลายประเทศชาติอยู่วันนี้ร่วมมือกับอเมริการ่วมมือกับ มาเลเซียร่วมมือกับสมเด็จฮุนเซน นะครับนี่คือขายชาติขายแผ่นดินทุกคนรู้หมด แต่วันนี้ทำไมคนไทยเงียบอ่ะ เพราะโดนปิดปากหมด
อืม
นะครับ โดน fever เรื่อง เรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไม่เคยคิดถึงบ้านเมืองและประเทศชาติเลยผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าถ้าเรามีจิตสำนึกรักประเทศนี้คุณต้องเดินออกมาแล้วแต่วันนี้พวกคุณไม่มีจิตสำนึกรักประเทศเลยนะครับสักวันหนึ่งพวกคุณจะน้ำตาตกกันนะครับ
นี่น้องกิตกำลังพูดถึงนายทุนนะครับซึ่งกำลังเติบโต
เติบโตครับพี่
แล้วตอนนี้ขยับขึ้นมาเรียกว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกเสี่ยอะไรนะเสี่ยมิดเดิล
แล้วก็มีอีกทุนหนึ่ง ผมไม่
เสี่ยมิด
เอ่ยชื่อหรอก
ถ้าเอ่ยภาษาไทยเราอาจจะโดนฟ้องเพราะเสี่ยคนนี้ชอบค้าความ
ครับ
ใครพูดแตะเขานิดหนึ่งถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรถ้าเป็นประจักษ์ชัดเจนเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้กฎหมายปิดปากเลยจะยื่นฟ้องทันทีเลยนะครับไปดูได้เลยคดี ตอนนี้ในศาลเนี่ยลกศาลมากเกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาทคดีเกี่ยวกับเรื่องไปกล่าวหาคือจริงๆไม่ได้กล่าวหาพูดเรื่องจริงแต่ไปเอ่ยอ้างปั๊บเนี่ยก็จะใช้กฎหมายเสี่ยมิดเดิลรู้จักใช่ไหมครับเสี่ยมิดเดิลเนี่ย
ครับ
โอเคเรารู้กันเราเงียบๆกันนะ
เรารู้กัน เราเล่นซิก ใช้ซิก
และเสี่ยคนนี้นะครับพี่น้องครับกำลังเป็นเป้าหมายใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ของขบวนการประชาชนในอนาคต ถ้าเราไม่สามารถจำกัดการเติบโตของเสี่ยนี้ แน่นอนประเทศชาติเป็นของเขาหมด วันนี้เขาลุกคืบไปยึดสื่อมวลชนไอ้สื่อมวลชนนี่ก็ยึดแล้วไม่รู้กี่ฉบับกี่สำนักนะครับ
กองทัพ
โดยเฉพาะสื่อออนไลน์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในมือเขานะครับแล้วบริษัทโทรคมนาคมสื่อสารที่โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ยตอนนี้เขาก็ลุกคืบเข้าไป
ครับ
เป็นหุ้นส่วนแล้วนะครับผมไม่รู้เสียอะไรนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องพลังงานเรื่องไฟฟ้าเรื่องน้ำมัน
ถูกต้องฮะ
ตอนนี้เรียกว่าจะครองประเทศแล้วนะ
เราปล่อยให้ มันอยู่แบบนี้ได้ยังไง
ครับ
ผมถามว่าทุกคนกรีดเลือดมาในเลือดนี่เป็นเลือดของ
อืม
ไทยนะ
อืม
ถ้าว่าคนกรีดแล้วเป็นเลือดของพม่ากัมพูชาผมไม่ว่าเลยนะครับแต่นี่กรีดมาคือเลือดประเทศไทยทุกคนรกฝังอยู่ในประเทศไทยและปล่อยให้พวกหน้าเลือดเหล่านี้มาทำลายประเทศ ได้อย่างไร ผมบอกว่าวันนี้การประชุม JBC เนี่ยถ้าเกิดขึ้นหมายถึงว่า ถ้าไทยเกิดมีการปะทะกับ กัมพูชา เขามาโดยไม่ต้องมีใครมาหยุดยั้งเขาเลยอเมริกาแล้วเขาจะมาควบ สิ่งที่อยู่ใต้ทะเลของประเทศไทย นี่คือมหาศาลขุมทรัพย์ที่ไอ้พวกนี้กำลังทำกันอยู่เนี่ยไอ้พวกนักการเมืองหน้าเลือดทั้งหลายเนี่ย นะครับ บวกกับมันมีทุนอยู่เบื้องหลังในการขับเคลื่อนทุกอย่างวันนี้ไปดูได้เลยทุกพรรคการเมือง
ไม่มีอะไรไม่มีต่อเลยฮะน้องเกิดนะ
ไม่มีนึกว่าทุนมาผมได้ด่าหน่อย
<laughs>
นะครับวันนี้ทุนสามานพวกนี้เข้าไปควบคุมนักการเมืองทุกคนในสภาผู้แทนราษฎรของไทย นะครับไปดูได้เลยว่าพวกนี้ได้รับเงินไหม นักการเมืองหน้าโห่ทั้งหลายเนี่ย ที่ทุนมันซื้อไปพรรคการเมืองที่ทุนออกมาสนับสนุน นะครับนโยบายทุกนโยบายวันนี้ทุนทั้งนั้นเป็นผู้กำกับนโยบายที่ออกจากรัฐบาล
ครับ
ผมเล่าอะไรให้ฟังผมเคยทำรับเหมา กล้องวงจรปิด ผมไปทุกอบต.เพราะว่ากล้องวงจรปิดมีโครงการทุกอบต.เลย ผมไปประมูลงานทุกอบต.ผมไปถึงบางอ้อที่บ้านผมอ่ะผมรู้จักกับนายรองนายกอบต.เขาบอกว่าน้องกิต ไม่ต้องมาประมูล
อืม
เพราะงานมันมาจากข้างเบิร์น แล้วทุกอบต.ทั่วประเทศนี่ฮะ สังคมไทยมันปล่อยอยู่แบบนี้
เขาใช้วิธีการยังไงที่มาจากข้างบนล็อกสเปคหรือว่าไง
เขาก็มีโครงการมาทุกอบต.ให้อบต.ส่งโครงการไปว่ามีโครงการเนี้ย
อ่า
นะฮะ แล้วก็มีการเปิดการประมูลเรียบร้อย
อือหือ
แต่ว่างานไม่ได้
อืม
ก็จะมีคน ดักไว้ย้ายเข้าประมูล
เอาเรียกว่ามีการจัดหัว
นะครับ จัดหัวกันเนี่ย
นะครับ
ผมบอกแล้วว่ามันสามานชิบหายประเทศนี้ปล่อยให้มันอยู่แบบนี้ไม่ได้
แล้วเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงจะเริ่มยังไงวะเนี่ย
นะฮะ ก็ผมบอกว่าอำนาจปวงชน
วันนี้ฮะ อ่า
เป็นอำนาจสูงสุดอยู่ที่ในมือของพวกเราเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าพวกเราปล่อยให้พวกนี้ทำลาย ประเทศเรา ก็ มันต้องพูดอะไรไม่ได้อะ
อืม
เพราะว่าประชาชนทุกคน มีสิทธิ์เท่ากันหมด อยู่ที่ว่าประชาชนจะเลือกแบบไหน จะปกป้องประเทศแบบไหนปกป้องหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศเราแบบไหนแค่นั้นเอง นะครับผมพูดตลอด ทุกคืนนะ เนี่ย นี่แค่เรื่องความมั่นคงในประเทศนะแต่เรายังไม่ตอนนี้เรายังมีเรื่องของความมั่นคง ระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่อาจจะปะทุวันไหนก็ได้ นะครับแต่รัฐบาลไม่เคยหันมาเหลียวแลไม่หันมามอง นะฮะวันนี้ไปดูต่างจังหวัดทุกจังหวัดวันนี้เปิดศูนย์การเลือกตั้งแล้ว นู่นชายแดนยังรบกันอยู่เลยแต่ว่า ทุกจังหวัดหาผู้สมัครแล้วทุกพรรคหาผู้สมัครกันแล้วจะเลือกตั้งกันแล้ว นะครับดีนะที่ฮุนเซนเนี่ย มันไม่มีอาวุธหนักเหมือนประเทศไทยถ้ามันมีอาวุธหนักประเทศไทยชิบหาย แล้วรัฐบาลทำอะไรอยู่ ตัดแข้งตัดขากองทัพวันนี้กองทัพผู้ปฏิบัติงานกองทัพ ทำอะไรไม่ได้ต้องให้นายสั่งอย่างเดียวแต่นายไม่สั่งอ่ะ
อืม
นะฮะแล้วรัฐบาลอยู่ยังไงดูความมั่นคงยังไง นะครับ ปากนี่พูดดีแต่การกระทำเนี่ย ไม่ได้ทำเลยตรงกันข้าม เหมือนที่คุณป้าบอก นะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้น ในประเทศไทย บ้านเมืองเรา ก็ เรียบร้อยโรงเรียนจีน นะดีที่เรายัง มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจีนอยู่
ครับ
นะ
วันนี้ของขึ้นนะน้องกิตนะ
ของขึ้นนะ
<laughs> เอาเป็นว่าพี่น้องครับปัญหาเนี่ยพวกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับขั้นตอนจากนี้ไปเราต้องร่วมใจกันแล้วนะครับ
ครับ
คือทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวก็อยากจะเรียกร้องพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน นะครับ ถึงเวลาละคือจะไปหวังพึ่งอนุทินสั่งการนู้นนี้นั้นไม่ได้แล้ว ประชาชนเราต้องมากำหนดนะครับอนาคตของประเทศ ด้วยการที่เราจะต้องส่งเสียงบอกว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ ถ้าไม่ทำเนี่ยนะครับขั้นต่อไปอาจจะต้องยื่นคำขาดนะน้องกิตนะ
ถูกต้องครับ
ถ้าไม่ทำภายใน1 สัปดาห์1 เดือน
เราก็เรียนแบบเกาหลีบ้างดิ
ก็เจอกันเลย ใช่ถึงวันนั้นก็อาจจะต้อง คือบางทีเราปล่อยปัญหานี้มันคลาคาสังไม่ได้
ครับ
อย่างเมื่อกี้ผมเล่าไปเนี่ยจริงๆเขาก็น่าจะรู้นะว่าภายใต้สถานการณ์ที่เรายังมีปัญหาเสียอธิปไตยอยู่เนี่ย จะไปเจรจาทำไม นะครับเราต้องกดดันใช่ไหมและไอ้ข้อเรียกร้องที่มันเรียกร้องผ่านไปตั้งแต่สมัยก่อนน่ะทำหรือยังนะครับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งน่ะเราไม่ว่ากันนะแต่วันนี้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วตัดน้ำตัดหรือยัง
ครับ
ตัดไฟตัดหรือยัง ตัดเน็ตตัดหรือยัง
ถ้าพูดแบบนี้ นะเขาบอกก็ทำหมดแล้วใช่ไหมปิดด่านแล้วทำไม270 ตันน่ะ ของอ่ะที่หลุดเข้าไปกัมพูชานี่ของใคร
มันปิดไม่จริง เมื่อวานนี้น้องมีน้องคนหนึ่งนะ
ครับ
คือเผอิญผมเนี่ยต้องประหยัดเนาะ
ครับ
เราจะซื้อบุหรี่ในเซเว่นในกระซองใน75 บาทก็บอกพี่ผมมีบุหรี่มาจากเขมรสนใจไหม ซองหนึ่ง40 บาท ผมก็บอกว่า จริงๆไม่อยากสนับสนุนนะแต่ว่ามันเป็นการลดค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ครับ
<laughs> อันนี้ชัดเจนครับถ้าใครอยู่ในวงการสูบบุหรี่เนี่ยบุหรี่เถื่อนวันนี้ยังไหลเข้ามาในประเทศไทยเราได้ตลอดเวลา
ครับ
อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับและที่สำคัญนะครับไอ้สิ่งที่บอกว่าตัดนู่นตัดนี่นะปิดด่านนะ วันนี้รู้เปล่าเมื่อสักครู่เมื่อกี้ลืมพูดไปรายละเอียดของการพูดคุยกันระหว่างสี่ฝ่าย ศรีหศักดิ์พูดมาบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่ในที่ประชุมพูดคุยกันว่า จะจัดทำแผนทางการค้าระหว่างสองประเทศอย่างไร เพื่อที่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการประชุมอาเซียน พวกเขาหวังว่าจะมีการเซ็นสัญญา ในที่มีการประชุมอาเซียน เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ไอ้ทหารไอ้พี่น้องของเรานะครับ บอกว่าต้องมีมาตรการเข้มงวดเพื่อบีบให้ รัฐบาลเขมรนะครับ ยอมสยบต่อเราคืนอธิปไตยเรา แต่พวกนี้ตอนนี้ไปทำแผนที่จะทำการค้าร่วมกันแล้ว มันคืออะไรพี่น้อง เพราะฉะนั้นเห็นชัดเลยว่าวันนี้การเดินทางของฝ่ายการเมืองกับฝ่ายความมั่นคง มันไปคนละทิศคนละทาง
ถูกต้องฮะ
ครับ
นี่เรายังไม่เห็นรัฐมนตรีนะ เรื่องของสแกมเมอร์เนี่ย มันมีรัฐมนตรี ในยุคในชุดของคุณอนุทินชาญวีรกุลด้วย นะครับ วันนี้ข่าวออกมาเต็มหมดแล้ว
ครับ
นะครับ ที่อยู่คลังอะ ก็ล
อืม
องพิจารณาดูแล้วองค์กรอิสระของไทยอยู่ไหนอะ
อืม
วันนี้เงียบกริบ
ครับ
เงียบไหมพี่หมอน
เงียบครับ
ปปง.ทำอะไรสตง.ทำอะไรปปช.ทำอะไรและกกต.ทำอะไร
เงียบเหมือน
นะฮะ แล้วมีพวกนี้ไว้ทำไม นี่เป็นคำถามนะ
วันนี้เราไม่ถามทหารมีไว้ทำไมเหมือนน้องๆเขาเลยนะแต่เราจะถามว่ารัฐบาลมีไว้ทำไม
ครับผม
องค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องนะครับในงานความมั่นคงหรืองานที่จะปราบปรามคอร์รัปชันมีไว้ทำไม เพราะฉะนั้นวันที่ 20 ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหว
ครับผม
นะมากันให้เยอะๆน้องกิต
ถูกต้องฮะ
ชวนพี่น้องทางใต้เห็นบอกว่าจังหวัดกระบี่จะมาใช่ไหม
ครับ
ครับ
ก็มีเพื่อนผมโทรมานี่เขารู้จักกับนาโรจน์ นะครับมาเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้
ก็
นะ
จะมาร่วมชุมนุมกับเรา
มาร่วมกับชุมนุมกับเรา นะครับแต่เขาก็มีเรื่องที่จะมายื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย
ครับผม
นะครับก็เป็นคนชาวจังหวัดกระบี่นะครับเดี๋ยวให้นาโรจน์เล่าดีกว่านะครับ